Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ การดูลายมือนอกจากเส้นหลัก 3 เส้น คือเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นหัวใจแล้วค่ะ ก็ยังมีเส้นรองอีกหลายๆเส้นที่มีอิทธิพลต่อชะตาชีวิตของเจ้าของมือนะคะ ในเส้นรองที่ทรงอิทธิพลต่อชะตาชีวิตคือเส้นอาทิตย์ค่ะ ที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตด้านเกียรติยศ ชื่อเสียง และความร่ำรวย คลิปนี้ขอนำเสนอเส้นอาทิตย์หลากหลายแบบที่ส่งผลทั้งด้านดีและเสียต่อเจ้าชะตาไปชมกันเลยค่ะ เส้นอาทิตย์ที่ยาวเกิดมาจากเนินจันทร์และเป็นเส้นที่คมชัดพุ่งตรงไปยังเนินอาทิตย์ใต้ฐานนิ้วนาง และไปตัดกับเส้นสมองในช่วงอายุ 35 และตัดกับเส้นหัวใจในช่วงอายุ 46 บ่งบอกถึงความสำเร็จและความร่ำรวยตั้งแต่อายุน้อยๆ ประกอบกับมีดอกจันทร์หรือว่าดาวอยู่บนเส้นอาทิตย์อีกด้วย ซึ่งส่งผลให้เจ้าชะตามีความโชคดีเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง อาจจะอยู่ในมือของผู้ประกอบการที่อายุน้อยๆ เช่นอายุน้อย100 ล้านก็เป็นได้ค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของเส้นชีวิตที่ร่ำรวยและโชคดีมากๆค่ะ หากในมือใครมีเส้นอาทิตย์ที่เด่นชัดคมเพียงเส้นเดียวนะคะ เห็นแบบชัดเจนเลย ลักษณะแบบนี้นะคะ บ่งบอกว่าเจ้าของมือจะประสบความสำเร็จได้ ในอาชีพเดียว ถึงแม้ว่าจะทำแค่อาชีพเดียว ก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ มีเกียรติยศชื่อเสียงและเงินทองค่ะ เส้นอาทิตย์ที่คมชัดและมีเส้นแขนงแยกไปยังเนินเสาร์ใต้นิ้วกลาง และอีกเส้นหนึ่งแยกไปยังเนินพุธใต้นิ้วก้อย บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะมีความสามารถสูงทางด้านการสื่อสารการพูด และมีหัวทางธุรกิจการค้าเป็นอย่างยิ่งค่ะ อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความอดทนต่องานหนัก มีความภาคเพียรพยายาม เป็นสัญลักษณ์ที่ดีที่จะทำให้เจ้าของมือพบกับความร่ำรวยได้ด้วยพรสวรรค์ดังกล่าว เส้นอาทิตย์ที่มีลักษณะคล้ายๆธงและเป็นธงสองชั้นดังในรูปนะคะ บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะมีอาชีพที่สร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยได้ค่ะ หากใครมีเส้นชีวิตนะคะเป็นเส้นบางๆขึ้นมา2เส้นคู่แบบนี้หรือว่าอาจจะมีหลายเส้นก็ได้นะคะบ่งบอกถึงว่าเจ้าชะตานั้นมีความสามารถและความสนใจในงานอาชีพนะคะหลายๆอย่างแต่ว่าไม่ได้มีความสามารถที่โดดเด่นนะคะหรือว่าเก่งจริงในงานใดงานหนึ่งเลยทำให้เกิดความสำเร็จได้ยากค่ะในงานอาชีพ แล้วถ้าใครมีเส้นอาทิตย์ที่คดนะคะเป็นคลื่นหรือไม่ตรงหรือเบาบางแล้วก็คดด้วยนะคะบ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นจะพบกับอุปสรรคนะคะนานับประการชีวิตเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคแล้วก็ยังเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความมั่นใจหรือว่ามีความมั่นใจลดน้อยถอยลงค่ะ เส้นอาทิตย์ที่ขาดบ่งบอกถึงเจ้าชะตาจะเสียชื่อเสียงแล้วก็พบปัญหามีความวุ่นวายในชีวิตมากแต่ถ้าหากเส้นอาทิตย์ที่ขาดนั้นเกิดขึ้นในภายหลังก็บ่งบอกว่าเกียรติยศชื่อเสียงที่มีอยู่จะลดน้อยถอยลงแล้วก็ชีวิตก็จะพบกับอุปสรรคมากขึ้น เส้นชีวิตที่มีปลายแยกเป็นตรีศูนย์หรือว่าสามแฉกบ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ดีหากเกิดขึ้นบนมือของใครก็ตามผู้นั้นก็จะโชคดีนะคะมีทั้งเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนาเงินทองความร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเจ้าชะตาที่มีเส้นชีวิตเป็น ตรีศูนย์ค่ะ เส้นชีวิตที่มีแขนงแยกแตกออกมาหลายๆเส้นดังรูปนะคะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะพบกับความราบรื่นร่ำรวยมีเงินมีทองเกียรติยศชื่อเสียงประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่ทำอีกทั้งเส้นที่เป็นกิ่งแยกออกมานั้นนะคะจะช่วยให้ข้ามพ้นจากอุปสรรคปัญหาที่เผชิญอยู่แล้วยังช่วยส่งเสริมให้ชีวิตก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะแต่ถ้าหากมีเส้นแยกพุ่งลงนะคะนั่นเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเลยค่ะที่บ่งบอกถึงความยากลำบากในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชื่อเสียงเกียรติยศและยากที่จะข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาในชีวิตแล้วยังหมายถึงความมั่นใจในตัวเองลดน้อยลงอีกด้วย เส้นชีวิตที่ไม่สวยมีเส้นเล็กๆมาตัด แล้วก็ยังมีจุดนะคะอยู่บนเส้นอีกนั่นบ่งบอกถึงชีวิตของเจ้าชะตาที่เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาจุดที่เกิดขึ้นบนเส้นอาทิตย์บ่งบอกถึงเจ้าชะตาจะสูญเสียเกียรติยศชื่อเสียงและเงินทองค่ะ ลายมือก็เปรียบเหมือนเป็นลายแทงชีวิตนะคะ เส้นต่างๆบนลายมือบ่งบอกถึงชะตาชีวิตทั้งด้านดีและด้านไม่ดี รวยหรือจนนะคะลำบากหรือว่าสบาย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ ก็มาจากการกระทำกรรมคือการกระทำนะคะทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ต้องรับกรรม และเป็นตัวที่บ่งชี้ในเส้นชีวิตของคนเรานะคะ บนลายมือของคนเราที่มีเส้นต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งจะมีทั้งเส้นที่ดีและเส้นที่ไม่ดี นั่นก็บ่งบอกถึงการกระทำที่ผ่านมานะคะ ว่าทำดีไว้มากน้อยแค่ไหน จึงส่งผลให้ชีวิตนั้นได้ดี และทำกรรมไว้มากน้อยแค่ไหน ที่ส่งผลให้ชีวิตนั้นต้องตกระกำลำบากนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเส้นย่อยๆ หรือเส้นรองบนลายมือนะคะ จะเปลี่ยนแปลงในทุกๆ 6 เดือนค่ะ ลองสังเกตดีๆนะคะ มันจะมีเส้นใหม่ๆเกิดขึ้นมา บางเส้นก็จะหายไปค่ะ เราสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราได้นะคะ ให้ไปในทิศทางที่ดีหรือว่าพบกับดวงดีได้โดยการทำดีนะคะทำบุญทำดี สร้างบารมีอยู่เสมอ เส้นย่อยๆ บนลายมือก็จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเส้นที่ดีเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นหมั่นสร้างความดีเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตให้ไปในทิศทางที่ดีและโชคดีได้ค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ